สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เล่าหลังเกมนะครับ กลับมาอีกครั้งนึงครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลลงสนามไปเนาะนะฮะ ก็หยิบยกประเด็นมาเล่าสู่ฟังเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมครับ ที่ช่องของผมเองนะครับ YakDD ครับ Y A K D D เข้ามาแล้ว ใครยังเฮ้ยเข้ามาดูหลายรอบแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากดูหน่อยแล้วกันนะครับ เกมล่าสุดครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับครั้งที่ สองร้อยหกสิบสาม นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างน่าสนใจครับ เพราะว่ามันเพิ่งพักเบรกทีมชาติกลับมา และนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ลิเวอร์พูลนั้นถูกวางโปรแกรมให้ลงเล่นเกมเร็ว ตามเวลาท้องถิ่นก็คือเที่ยงครึ่ง เยอร์เกนคล็อปก็ ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงแล้วนะครับ ได้แต่ส่ายหน้าส่ายหัวไปแม่ ถ้าคุณอยากได้ product ที่ดีนะเข้าใจในเรื่องของเรตติ้งอะไรต่างๆแหละ แต่ว่ากว่านักเตะจะมารวมตัวกันได้เนาะกว่าจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลกันมารวมตัวกันไม่ได้กี่ชั่วโมง ก็ต้องเตรียมตัวลงเล่นในเกมช่วงเที่ยงครึ่งแล้ว ซึ่งมันถูกพูดถึงไม่มากกว่านั้นก็คือครั้งแรกจำได้ไหมครับ ชนะวูฟมา สามหนึ่ง นี่คือครั้งที่สองครับที่เล่นเที่ยงครึ่ง เดือนหน้าเกมเจอกับแมนซิตี้หลังพักเบรกทีมชาติเหมือนกัน เล่นเที่ยงครึ่งอีกแล้ว ดูเดือดมากอ้าวไม่เป็นไรนะฮะ ดูรายชื่อกันดีกว่าของลิเวอร์พูล จากภาพซ้อมเนี่ยแวบแรกผมแอบรู้สึกอันนี้นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเห็นโคดี้กักโปลงซ้อมแล้วใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วไม่มีแม้กระทั่งตัวสำรอง ก็อาจจะเรื่องของสภาพร่างกายแหละนะครับ อาจจะยังไม่ฟิตเพียงพอที่จะ มีโอกาสลงสนาม เช่นเดียวกับแอนดี้โรเบอร์สันอันนี้เราทราบข่าวกันอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วทางเลือกที่ดีที่สุดคือการผ่าตัดครับหัวไหล่ ก็ สิบสอง สัปดาห์ถึง สิบหก สัปดาห์ สามสี่ เดือนอ่าประมาณนั้น แต่ถ้าพูดกันแบบง่ายๆคือหลังปีใหม่ค่อยว่ากันครับสำหรับรอบโบ เพราะฉะนั้นโอกาสมันจึงตกมาถึงคอสตาซิมิกาส อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือถ้ารอบโบเจ็บแล้วซิมิกาสไม่ได้เล่นเนี่ย อันนี้ต้องคุยกันยาวเลยครับ ซิมิกาสลงตัวจริงครับตำแหน่งแบ็กซ้าย คู่เซนฮาเป็นอีบูยืนคู่กับ ฟานไดมีเทรนต์มีอาลีตรงกลางก็น่าสนใจครับไรอันกราเฟนแบร์กได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกเกมแรกที่แอนฟิลด์ครับ พร้อมด้วยแม็กอลิสเตอร์และซูโบสไลกราเฟนแบร์กเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะ ยังไม่ได้ไปเล่นทีมชาติเลย ครั้งแรกก็ปฏิเสธถอนตัวเอง โดนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์เขาบ่นกลด่าอยู่พอสมควร รอบนี้ก็ไม่มีชื่อเหมือนโดนลงโทษอะไรก็ว่าไป แต่มันเป็นระยะเวลาที่เจ้าตัวได้เรียกความฟิตกลับมาอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็น่าจะมีความพร้อมมากกว่าบรรดา อย่างฮาวิเอเลียตที่เล่นทีมชาติมาหรือเอนโดเองก็ตาม ส่วนเคอร์ติสโจนติดโทษแบนอยู่แล้ว ข้างบนครับปรากฏว่าคล็อปเลือกเอาโชต้า ปักลงก่อนดาวินนูนเยสครับ แล้วก็มีซาร่ารวมถึงลุยดิอาส นะฮะ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยมาแบบโอ้ แพ็คแน่นเลยครับ สี่ ห้า หนึ่งเลยตรงกลางนี้อัดแน่นเลยครับโอนาน่าดูกูเร่นะครับมีแจ็คแฮร์ริสันมีดไวท์แม็กนิลคอยวิ่งลงริมเส้นดอมคาร์เลวินปักหลักเลยเอาแค่ไม่ถึงสี่สิบวินาทีแรกเนี่ย ชวนเสียวแล้วเหมือนกัน คือการเซตเกมจากแดนหลังนั่นแหละครับหลายๆครั้งมันก็มีความสุ่มเสี่ยงและคราวนี้แม็กกาก็ จ่ายบอลฉลับอีกนิดหนึ่งเอเวอร์ตันเปิดมาคาเวเลวินโมงดีบอลมันมันไม่แรงมากแล้วก็ไปตรงตัวของอาลีครับ คือถ้าโดนลูกนี้ไปก่อนเนี่ย อีลุงตุงนางเหมือนกันนะครับ แต่พอเซตเกมได้ครับเริ่มเห็นภาพชัดการครองบอลมากกว่าครองเกมมากกว่า เดินเครื่องพยายาม ขับเคลื่อนขึ้นไปจากกลางขึ้นไปหน้าเพื่อหาช่องว่างในวินาทีสุดท้ายแล้วก็โอกาสจบสกอร์แต่ถ้า เรามองด้วยความเป็นกลางจริงๆนะครับ เกมเนี้ย เราเห็นเลยว่า ความกระปรี้กระเปร่าหรือชีวิตชีวาความสดชื่นเนี่ยมันดูอื่นๆนะไม่รู้หลายคนคิดเห็นตรงกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาได้คือสำหรับผมอะผมดูแล้วรู้สึกว่ามันมันดูแบบคือรู้เลยว่าเหนื่อยรู้เลยว่าแบบมันยังฟื้นฟูยังไม่เต็มร้อยเดินทางมาเจอกันลงซ้อมหนึ่ง session อ่ะเตรียมตัวลงแข่งเลยเห็นเลยครับอ่ะบางครั้งจับบอลไกลตัวนิดนึงเตะวืดนิดนึงคือบอลระดับเนี้ยแค่จับบอล ผิดน้ำหนักไปห่างไปสักสองเซนติเมตรห้าเซนติเมตรนี่ ทุกอย่างเปลี่ยนเลยนะฮะแล้วมันก็เห็นแบบนี้ครับหรือจังหวะที่สวนกลับมาโอกาสเองๆเราก็ไม่ค่อยเห็นที่โมซาลาห์นั้นยิงแป๊กหรือยิงยิงวืดยิงฉลับอะไรเงี้ยโดนบอลแทบจะไม่เต็ม แต่มันเกิดขึ้นครับแต่ในความเหนือกว่านั่นแหละครับลิเวอร์พูลก็พยายาม กดดันไปเรื่อยแล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าระบบการเข้าทำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เอเวอร์ตันเหลือผู้เล่นแค่สิบคน แอชลีย์ยัง มันก็มาจากความปราดเปรียวความสามารถเฉพาะตัวของลุยส์ดิอาสนี่แหละครับซึ่งยังโดนใบเหลืองแรกไปตั้งแต่ไม่ถึงยี่สิบนาทีแรกครับแล้วก็มาโดนอีกครั้งก็จังหวะไปหวดใส่ลุยส์ดิอาสนั่นแหละครับคือดิอาสก็เหวี่ยงเท้าขวามาบังบอลไว้ก่อนยังไงแอชลีย์ยังมาเตะแน่ๆซึ่งมันก็มาตามบทตรงนั้นแหละครับล็อกเขาให้ปึ้ง แล้วก็เป็นใบเหลืองที่สอง โดนใบแดงไล่ออกไป ยิ่งตัวมากกว่าคราวนี้ยิ่งแบบขย่มเลยครับ ผมชอบตอนที่ ผ่านหนึ่งชั่วโมงมานิดๆแล้วเยนคล็อปเปลี่ยนตัวโอ้แบบเอาเว้ยคือเลือกเอาซิมิกาสออกเอากราเฟนแบกออกครับแล้วก็ส่งดาวินนูนเยสลงมาส่งเอเลียตลงมาคือเลือกถอดเอาแบ็กซ้ายออกเลยคือซิมิกาสถามว่าเล่นเป็นอย่างไรบ้างผมถือว่าสอบผ่านแต่สามารถดีได้มากกว่านี้ มันยังมีความไม่มั่นใจอยู่บางช่วงบางช็อต ที่เรา รับรู้ความรู้สึกได้ว่า ยังไม่ค่อยมั่นใจอ่ะเออ แล้วยังดูเกร็งๆอยู่ลูกครอสที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นหนึ่งในอาวุธก็ไม่ได้เข้าเป้าอย่างที่หวังไว้แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเลวร้ายต้องสมควรโดนเปลี่ยนออกนะครับไม่ใช่แบบนั้นแต่การเปลี่ยนตัวครั้งนี้เนี่ย น้ำหนักมันไปอยู่เรื่องของแท็กติกมากกว่า เพราะตัวลิเวอร์พูลมากกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องพยายามเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองส่งตัวรุกเนี่ยลงไปอีก พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บดาวินปักข้างหน้าด้านซ้ายคุณจะเห็นมีทั้งโชต้ามีทั้งดีอาร์ส ซึ่งดีอาร์สเนี่ยจะยืนต่ำกว่าโชต้าด้วยซ้ำ พอจังหวะการเร่งเกมดีอาร์ส speed ขึ้นไปโชต้าหุบเข้ามากลางเล่นใกล้กับดาวินนูนเยสอีก เอเลียตก็เข้าไปเติมมิติในเกมรุกอีกรอบหนึ่งครับตรงกลางสนามแทนที่ของกราฟเฟนแบก แล้วก็เอาโซโบสไลนั้นโยกไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่ง ก็ถือว่าเพิ่มมิติในเกมรุกด้านซ้ายนะครับเพราะช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยชอนไดก็พยายามแก้เกมเพราะเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยมีไมเคิลคีนลงมายืนปักกันหลังเป็นสามคนเลยครับกับเจมส์ทาครอฟสกี้แล้วก็เจ้าหนูแบรดเวิร์ดนะครับรวมถึงเอา เนธานแพทเทอร์สันเป็นตัวริมเส้นตัวรับอ่ะนะครับถนัดเกมรับมากกว่าแจ็คแฮร์ริสัน เอาลงมาอุดตรงนั้นผมถึงจะสื่อบอกว่าพอเอเวอร์ตันลงมาอุดตรงนั้นครับมีทั้งแพทเทอร์สันมีทั้งไมเคิลคีน ซึ่งอยู่ทางด้านขวาพอดี ลิเวอร์พูลเลย เลือกที่จะกล้าเสี่ยงตรงนั้นนะครับ งั้นเอาทั้งโชต้าเอาทั้งดีอาร์สไปชนเลยแล้วให้พื้นที่ในการเลี้ยงของดีอาร์สเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วย มันเป็นการแก้ลำต่อลำเลยครับแก้แท็กติกต่อแท็กติกเลยแล้วมันก็ค่อยๆนวดไปครับนวดนวดนวดยิงตรงกรอบก็น้อยถูกบังคับให้ยิงไกลก็เยอะเพราะว่าหลังของเอเวอร์ตันเนี่ยมันกระจุกอยู่หน้ากรอบไปโทษเนี่ยเยอะมากแน่นมากครับ แต่มันก็ต้องทำครับแล้วก็อาศัยลีลาลากเลื้อยทางริมเส้นเนี่ยแหละครับให้มันเป็นประโยชน์ แล้วมันก็มาจริงๆครับจังหวะที่ดีอาร์สเลี้ยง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 มาแล้วก็เปิดบอลไปชนมือของไมเคิลคีน เกรกพอร์สันก็เช็ค วี อาร์ ครับคือมันโดนเนี่ยมันโดนแน่ๆครับเราทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันปึ้งโอ้กางแขนออกไปโดนมือตุ้มแฮนด์บอลครับแต่ที่มันต้องเช็คเนี่ยเพราะว่าลูกเปิดของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยทางทีมงานผู้ตัดสินพยายามเช็คครับว่าบอลมันไปฉลับผู้เล่นของเอเวอร์ตันซึ่งตรงนั้นน่าจะเป็นเนธานแพทเทอร์สันหรือเปล่า ถ้ามันฉลับ ปลายรองเท้าของแพทเทอร์สันแล้วมาโดนมือของไมเคิลคีนมันจะไป อีกรูปแบบหนึ่งครับมันจะเป็นอีกกรณีนึงเลย โอเคในมุมมองของเกรกวอสันก็ ไม่ฉลับครับลูกเปิดแล้วมาโดนพอดีจุดโทษรอไปถึงนั่นแหละฮะเกือบสิบห้านาทีสุดท้ายอ่ะแล้วโมก็ตุ้มเข้าไปเออ ปลดล็อกกันสักที หนึ่งศูนย์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย หลังจากที่เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาเนี่ย มันก็มีช็อตของ อิบูโกราเต้ ที่ไปเหนี่ยวเบโต้ร่วงลงใช่ไหมครับ ก็มีพูดถึงว่าทำไมถึงไม่โดนใบเหลือง เพราะว่าอีบูก็เพิ่งโดนใบใบเหลืองแรกไปถ้าโดนใบเหลืองที่สองนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลก็จะเหลือสิบคนแต่รอดมาได้ครับ แต่ในจังหวะปะทะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่ามีความอันตรายขนาดนั้นหรือมีความรุนแรงขนาดนั้นหรือ พื้นที่ในการทำฟาวล์เนี่ยมันไม่ได้ใกล้เคียงกับโอกาสที่จะทำประตูมากขนาดนั้นเนี่ยก็ดุลพินิจของผู้ตัดสินครับเลยปล่อยผ่านไปจนมาถึงจุดโทษที่ลิเวอร์พูลได้ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เอเวอร์ตันพยายามครับ ส่งหลายๆคนลงมาดันจูมาเชอร์มิตี้หรือใครก็ตามแต่เติมแนวรุกลงมา แล้วก็ลุ้นในเรื่องของ set piece เนี่ยแหละครับ แต่ ตรงนั้นเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลเสถียรพอละ เก็บเกี่ยวจังหวะที่มันเหมาะสมแล้วมีจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างฉับพลันเนี่ยมันเป็นเรื่องอยู่ในจิตวิญญาณของลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ซึ่งมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแค่นั้นเองครับ แต่เกมนี้มันเห็นก่อนที่จะขึ้นนำเนี่ยก็มีหลายครั้งที่สวนกลับมาแล้วพื้นที่หลังบ้านของเอเวอร์ตันเนี่ย ลิเวอร์พูลมีโอกาสเยอะมาก แต่มันเกิดขึ้นในวันที่อย่างที่ผมบอกครับมันอาจจะมันดูอึนๆหน่อย <laughs> มันดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวากันเท่าไหร่นะครับเหนื่อยเหนื่อยล้านะครับ แต่ช่วงท้ายเกมนั่นแหละครับเป็นเอเวอร์ตันที่มันต้องจำเป็นต้องเสี่ยงครับก็เลยต้องเปิดพื้นที่ได้เตะมุมทีก็เอาเทขึ้นมาพอตัดได้ก็รอจังหวะครับรอจังหวะที่มันเหมาะสมเชอมาทิปแทงขึ้นมามาทิปก็ลงมาเล่นแทนอีบูนั่นแหละครับ ที่กลัวจะเสียใบเหลืองที่สองนั่นแหละรีบเปลี่ยนเลย <laughs> ขึ้นมาอัทะลุมาถึงดาร์วินนูนเยสคราวนี้พื้นที่มันเยอะมากในช่วงทดเจ็บนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดแล้วนูนเยสก็ดูรู้จักจังหวะในการตัดสินใจที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับคือช็อตนี้เนี่ย คือถ้าเป็นสมัยก่อนที่มันยังดู ลนลานยังดูแบบไม่ค่อยนิ่งเนี่ยบางทีอาจจะเลี้ยงจี้ไปแล้วหาจังหวะยิงเอง แต่นี่รอครับ รอหาช่องที่มันเหมาะสมซึ่งก็เจออยู่แล้วครับเพราะโมเนี่ยวิ่งประคองอยู่แล้ว รอแค่ผู้เล่นของเอเวอร์ตัน บีบเข้าหาดาวินพื้นที่เปิดดาวินก็ถ่ายออกมาแล้วก็ โมสังหารเข้าไป แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ของดาวินนูนเยสจ่ายให้โมทุกลูกครับ สองศูนย์ ปิดกล่องเป็นสามแต้มที่สำคัญมากครับกับการกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติกับสองนัดหลังในเกมลีกที่ลิเวอร์พูลผลงานไม่ดี แพ้สเปอร์เสมอไบรตันมาแล้วชัยชนะนี้เกิดขึ้นเหนือเอเวอร์ตันครับซึ่งเป็นทีมคู่แข่งร่วมเมือง ผมมองว่ามันเป็นสามแต้มสำคัญครับเพิ่มความมั่นใจได้ เรียก ความคุ้นเคยของตัวเองกลับมาได้แล้วหลังจากนี้ ก็ค่อยๆเดินหน้ากันต่อแล้วกันครับ อึดอัดหน่อยเนาะเอออึนๆหน่อยรู้แหละเออนักเตะมันล้านะครับเล่นก็เร็วนะครับ เจอทีมยากด้วยอย่างเอเวอร์ตัน อ้าวแต่เก็บได้ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอะไรบ้างกับเกมนี้ครับเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ครับที่ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สองศูนย์ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกเม้นต์เหมือนเดิมนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็มีช่องทางสนับสนุนโดยตรงครับนั่นคือกดขอบคุณที่ Super Thanks ได้เลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าจากหัวใจครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ